มาจ้าไปกินปูดองมิชลินไกด์แปดปีซ้อน ปูดองตัวใหญ่ไข่ฉ่ำทะลักออกมา
เครื่องเคียงมาแบบจัดเต็มแน่นๆในเซ็ตก็จะมีข้าวมาให้ด้วยนี่เลยการันตีป้ายมิชลินตั้งแต่ปี
หนา
สองพันสิบเจ็ด จนถึงตอนนี้ปี สองพันยี่สิบจะอยู่ที่หัวละ
ห้า
สี่พันห้าร้อย วอนในเซ็ตก็จะได้ปูดองคนละหนึ่งตัว
ไหนนะ
แล้วก็ไข่ตุ๋นซุปกิมจิเบาๆ
ไอ
แบบส้มฉ่ำสะใจมากบีบลงไปบนข้าวแบบนี้นะ กินคู่ข้าวแบบนี้ก็อร่อย หรือว่ากินคู่เครื่องเคียงห่อสาหร่ายแบบนี้ก็เลิศเอาสาหร่ายมาโปะข้าวลงไป
นี่เลย
หลังจากนั้นก็บีบเนื้อและไข่ลงไป ราดซอสลงไปนิดหน่อยใส่พริกสด อ้ำคำนี้อร่อยในส่วนของกระดองก็คือไข่แน่นๆเหมือนกัน
มาก
ถ้ามีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะก็คือเลิศร้านมีขายแค่เมนูเดียวเท่านั้นนะพูดไม่ต้องสั่งนั่งลงปุ๊บคุณป้าเสิร์ฟปั๊วปั๊วปั๊วจบ
ลัก ไม่ต้องพูด แนะนำว่าต้องจองก่อนนะ ส่วนใครอยากลุ้นแบบไม่ต้องจองไปตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดแบบขี้อวดได้เลย